กฎอะไรที่ใช้ในการเทรดและทำให้เขาได้รับการยกย่องเป็นเทรดเดอร์ชั้นนำของโลก วันนี้พบกับ Ed Seykota ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Inspire นะครับ เอาความรู้ดีๆ บทเรียนดีๆ จากเทรดเดอร์ชั้นนำระดับโลกเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เสียงผมบูบี้หน่อยขออภัยนะครับ เป็นหวัดเหลือแค่อาการบูบี้นี่แหละขออภัยแล้วก็ให้ทนฟังกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ สำหรับเทรดเดอร์ที่เอามาฝากวันนี้นะครับ ถ้าใครเคยอ่าน Market Wizard อาจจะรู้จักชื่อเขาคุ้นๆมาแล้วก็คือคุณ Ed Seykota นั่นเอง เขาได้มีสรุปถึงเรื่องกฎที่เขาใช้ในการเทรดนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันนะ แต่ก่อนอื่นมาฟังแคมเปญจากทางช่องเราก่อนนะครับ
TAT ร่วมกับ IC Market Global จัดกิจกรรมร่วมสนุกฉลองที่ช่องเราครบ สองหมื่น Subscriber ลุ้นรางวัลโบนัส ห้าสิบ เหรียญจำนวน ยี่สิบ รางวัล รางวัลพิเศษเป็น Crypto หนึ่งร้อย เหรียญจำนวน สาม รางวัลจากทางช่องนะครับ โดยกติการ่วมสนุกง่ายๆนะครับ อันดับแรกกดไลค์กดติดตาม TAT ทาง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ตัว YouTube สอง มีบัญชี IC Market นะครับ ลูกค้าเดิมก็สามารถใช้บัญชีเดิมได้นะ สำหรับใครยังไม่มีสามารถสมัครใหม่จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ระหว่างพฤศจิกาจนถึงธันวานี้ จากนั้นก็เข้าไปเทรดขอแค่ ห้า ไม้พอไม้หนึ่งถือแค่ ห้า นาที เพื่อนๆจะเทรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ให้มันครบ ห้า ไม้อย่างนี้ก็ได้ แค่ฝากแล้วก็เทรดในช่วงที่กำหนดเท่านั้นเอง จากนั้นกรอกข้อมูลใน Google Form ในลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็รอประกาศผลผู้โชคดีเดือนมกรานี้ได้เลย มาร่วมสนุกกันนะครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สมัครร่วมโปรแกรมกันได้รายละเอียดอยู่ใต้คลิปใต้ไลฟ์หมดแล้วนะครับสำหรับท่านที่สมัครมาแล้วนะครับยังไม่แน่ใจว่าสถานะของตัวเองครบแล้วหรือยังนะครับเท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยยี่สิบ กว่าท่านแล้ว แต่ว่าสมัครเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้กรอกแบบฟอร์มใต้คลิปนั่นเอง ผมจะได้ช่วยเช็คว่าทำตามกติกาครบแล้วหรือยังนะครับหรือใครยังทำไม่ครบนะครับก็มีเวลาถึงสิ้นเดือนธันวาเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนช่องนะครับช่องเรามีระบบ Membership เรียบร้อยแล้วกดใต้คลิปได้เลย หรือจะ Super Thanks ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับบทความในวันนี้นะครับผมได้มาจากเว็บไซต์ Daily Price Action นะครับซึ่งเขาเขียนสิ่งที่คุณเอสเนี่ยยึดติดเป็นกฎการเทรดของตัวเองที่ทำให้ได้ผลจริง จะเรียกได้ว่าตกผลึกจากประสบการณ์การเทรดของเขามาเลยก็ได้โดยคุณจัสตินเบเนตเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็เขียนเรียบเรียงเอาไว้ ห้า หัวข้อด้วยกัน ก่อนอื่นมารู้จักคุณเอ็ดกันซะหน่อยนะครับคุณเอ็ดเนี่ยเป็นเทรดเดอร์ที่มีชื่อเสียง จะเรียกว่าเป็นตำนานของวงการการเทรดเลยก็ได้ สิ่งที่เขาได้รับการยกย่องเนี่ยก็คือเป็นการใช้ systematic trading นั่นเอง หรือการเทรดให้เป็นระบบ และเขาก็เป็นที่รู้จักอย่างมากเลยในการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาประยุกต์ในการเทรดนะครับหรือจะเรียกว่า algorithm trading นะครับช่วงแรกๆของวงการการเทรดเลยก็ว่าได้เพราะตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้นะครับเขาจบปริญญาตรีจากวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยก็เลยไม่แปลกนะที่ทำไมเขาถึงใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเทรดได้ จบมาจาก เอ็ม ไอ ที เลยนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็สนใจตลาดการเงินการลงทุนมากเลยนะครับ ตอนที่เขายังอยู่ เอ็ม ไอ ที แล้วเขาก็เริ่มพัฒนาระบบการเทรดโดยใช้ข้อมูลทางสถิติ หรือว่าใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ย ซึ่งตอนนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นแนวคิดที่ล้ำมากๆ ล้ำสมัยมากๆเลยในยุคนั้น ซึ่งหลังจากที่เขาพัฒนาระบบเทรดด้วยคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ได้เริ่มบริหารเงินลงทุนนะครับ โดยให้ลูกค้าเนี่ยเอาเงินมาลงทุนกับระบบเทรดที่เขาพัฒนาขึ้น แล้วก็ภายในช่วงไม่กี่ปีแรกเนี่ย ผลตอบแทนของกองทุนของเขาที่เอาระบบเข้ามาจัดการนี่นะ เติบโตขึ้นมหาศาลเป็นระดับหลายพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้เป็นต้นแบบแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับเทรดเดอร์อีกหลายคน อย่างคุณแวนตาฟเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจในการเทรดมาจากคุณเอสนี่แหละ แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งนะครับ คุณเอสเนี่ยเป็นเทรดเดอร์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องจิตวิทยาการเทรดมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของการทำตามวินัยทำตามระบบ และความมีชื่อเสียงของเขานะครับ ก็ได้รับการพูดถึงในหนังสือของ Market Wizard ของแจ็คชวาเกอร์ด้วย แต่ถึงจะเริ่มมีชื่อเสียงแต่เขาก็ ปฏิบัติตัวอย่าง humble นะ ใช้ชีวิตแบบสงบสงบไม่ได้ออกมาโชว์ฟู่ฟ้าหรูหราอะไรมากมาย โฟกัสไปที่การพัฒนาตัวเองทั้งในด้านจิตใจแล้วก็การเทรดด้วยเนาะ และคำคมที่มักจะพูดกันบ่อยๆของคุณเอสเนี่ยก็คือเขาไม่ได้มองว่าการเทรดเนี่ยเป็นเกมที่ต้องเอาชนะคู่แข่ง แต่เป็นกระบวนการที่เราต้องเข้าใจตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติตามนั้นอย่างมีสติ ส่วนแนวคิดหรือกฎการเทรดของเขาเป็นยังไง วันนี้สรุปมาให้ฟัง ห้า ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการตัดขาดทุนนั่นเองนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่า let profit run นะครับ แล้วก็ cut loss ให้ไว คำพูดนี้เราฟังกันมาไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่เขาบอกว่ามันจริงนะ มันใช้ได้จริงๆ เพราะเหตุนี้นะครับ ตัวเอสเองก็เลยยกให้ข้อนี้เป็นข้อแรกในกฎการเทรดของเขา เขาบอกว่าหน้าที่หลักของเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเทรดเดอร์นะ อันดับแรกเลยก็คือการปกป้องเงินทุนของเรานั่นเอง ส่วนกำไรเป็นเรื่องรองลงมา แต่ตัวผู้เขียนก็อยากจะขยายความนิดนึงนะครับ ว่ากฎเนี่ยนอกจากคำพูดว่าตัดขาดทุนเฉยๆ แต่เขาขอเปลี่ยนเป็นว่าตัดขาดทุนให้เร็วด้วย แต่หลักการก็ยังเป็นหลักการเดียวกันก็คือปกป้องเงินทุน เพราะถ้าเราไม่มีทุนก็เทรดต่อไปไม่ได้ และถ้าเราตัดขาดทุนช้าเนี่ยสุดท้ายเราก็จะเสียเงินเยอะจนหมดพอร์ตไปนะ แล้วถ้าไปถึงจุดนั้นเกมก็จบแล้ว เพราะเราทำอะไรต่อไม่ได้ คำแนะนำจากเอสเกี่ยวกับการขาดทุนก็คือเราต้องยอมรับการขาดทุนให้ได้ คำพูดนี้ดูเรียบง่ายมากเลยนะ แต่ว่ามันใช้งานได้จริงมากๆเลย ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการเทรดเนี่ย เราต้องเรียนรู้ที่จะขาดทุนอย่างผู้ชนะ เขาหมายถึงว่าเราต้องยอมรับที่จะขาดทุนทันทีที่ตลาดมันไม่เป็นใจไม่สนับสนุนไอเดียการเทรดของเราแล้ว ก็หมายความว่าถ้าเราตั้งใจจะ buy แล้วตลาดบอกว่าโอ้ย sell แล้วมาถึงจุดที่มันต้อง stop loss แล้วแหละ เราก็ต้องตัดขาดทุนตรงนั้นเลย แต่ถ้าเราไม่ทำแล้วหวังว่าเดี๋ยวมันก็กลับมานะเดี๋ยวตลาดมันก็ขึ้นมา นั่นแปลว่าเราแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ต้องไปแข่งแล้วเกมนี้คุณแพ้ตั้งแต่เปิดตัวแล้ว แล้ววิธีไหนที่ทำให้เรายอมรับการขาดทุนได้ เขาบอกอันดับแรกเราต้องมีแผนการเทรด การมีแผนเนี่ยจะทำให้เรารับมือกับมันได้ทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรากำหนดจุด stop loss ไว้ชัดเจนว่าพอถึงจุดนี้เราต้องยอมแพ้ต้องยอมแพ้ การมีแผนมันช่วยทำให้เราสามารถตัดสินใจตรงนั้นได้ทันทีเลยนะฮะ อันดับที่สองเขาบอกว่าเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยก็ให้ใช้เงินจำนวนน้อยๆ เพราะจำนวนเงินที่เสียไปต่อไม้เนี่ยถ้ามันน้อยที่เราพูดกันว่า risk per trade หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ช่วยให้เราเนี่ยไม่กดดันตัวเองมากเกินไปถึงแม้เราจะเสียมันไปเนาะและคำพูดของคุณเอสอีกอันหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือเขาบอกว่าถ้าเรารับมือกับไอ้การขาดทุนเล็กๆที่เราทำเป็นประจำเนี่ยไม่ได้ สักวันเราจะเจอการขาดทุนแบบล้างพอร์ตเลย ความหมายของมันก็คือถ้าไอ้ตัว stop loss ที่เรากำหนดไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรายังทำไม่ได้คุณเตรียมล้างพอร์ตได้คำพูดอีกอันหนึ่งที่เขานิยมพูดเลยก็บอกว่าการเสีย position เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกรำคาญมากเลยเอ้ย stop loss อีกแล้ว แต่ว่าการเสียสติสิ เรื่องเนี้ยแย่กว่าเสีย position ไปซะอีก สิ่งที่เอสพยายามจะบอกจากข้อความนี้ก็คือ การยอมรับการขาดทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โอเคอยู่แล้ว แม้มันจะไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเทรด แต่สิ่งที่ไม่โอเคเลย ก็คือการเสียสติไปหรือเสียความมั่นคงทางจิตใจของเรานั่นเอง วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันไม่ให้เสียสติก็คือตัดขาดทุนให้เร็วนี่แหละ มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ในการที่เราจะรักษาวินัย และก็เป็นการหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินใจนะครับสำหรับข้อนี้ผมสรุปเป็นสามข้อสั้นๆ ตัดขาดทุนให้เร็ว รับมือกับการขาดทุนเล็กๆให้ได้ ยอมรับให้ได้ แล้วก็อย่าเสียสติในการเทรดนะครับ แค่นี้เราก็จะอยู่กับเกมเกมนี้ได้ยาวเลยสำหรับข้อสองนะครับ let profit run นั่นเอง เขาถามว่าอยากรู้ไหมว่าทำยังไงถึงจะทำให้กำไรของเราเนี่ยมันมาอย่างสม่ำเสมอคำตอบมันง่ายๆมากเลย เขาบอกว่าตัดขาดทุนให้ไวแล้วก็ปล่อยให้กำไรมันวิ่งไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ตัวเอสแล้วก็เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยยึดถือ แล้วทำไมเราต้องปล่อยให้ let profit run ด้วยนะครับ เขาบอกว่าการที่เรามี risk reward ratio ที่ดีเนี่ยเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการเทรดเลย เพราะกำไรที่เราได้มาจากการเทรดเนี่ยมันต้อง cover หรือว่าครอบคลุมการขาดทุนทั้งหมด เขาบอกว่าการเทรดมันไม่ได้เกี่ยวกับการมี win rate เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเกี่ยวกับว่าเวลาที่เราได้กำไรอ่ะเราได้กำไรเท่าไหร่ และที่เราเสียเนี่ยเราเสียเท่าไหร่เมื่อเราเทรดผิดทางเนาะเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องรองไปเลยนะฮะตัวอย่างนักลงทุนระดับโลก คนเหล่านี้คือเทรดเดอร์ที่กลายเป็นเศรษฐีแล้วก็มหาเศรษฐี ไม่ว่าจะเป็นคุณบิลลิปจูสที่เราเคยทำคลิปไปนะพอลทูเดอร์โจนเลดาริโอวอร์เรนบัฟเฟตเทรดเดอร์พวกเนี้ยแม้ตัวเขาเองจะมีสไตล์ แล้วก็มีความเห็นมีมุมมองที่แตกต่างกันวิธีเทรดก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เขามีเหมือนกันก็คือทุกคนใช้ Risk reward ratio ที่เวลาได้เนี่ยได้ค่อนข้างสูงเลย หรือพูดง่ายๆก็คือกำไรที่เราได้เนี่ยมันต้องมากกว่าความเสี่ยงอย่างมหาศาล และวิธีเดียวที่จะทำแบบนี้ได้ก็คือต้อง let profit run นั่นเอง แล้วหลายคนบอกว่า เอ้ย แล้วเราจะทำยังไงให้ let profit run เนาะอันดับแรกเลยเขาบอกว่าอันนี้ช่วยได้แน่นอนก็คือใช้ daily time frame เขาบอกตัวใช้ time frame daily เนี่ยมันทำให้เรามองเห็นภาพรวมของตลาดเห็นแนวโน้มตลาดได้ชัดเจนมากกว่า เราไม่ต้องไปดูกราฟบ่อย ดูแค่วันละครั้งก็พอเหมือนระบบที่ผมเทรดอยู่ทุกวันนี้เนาะซึ่งตรงนี้มันช่วยลดโอกาสที่เราจะปิดออเดอร์เร็วเกินไปนะครับบางคนเห็นฟ้าฟ้ารีบปิดซะแล้วนะครับยังไม่ถึงเป้าเลย ตัว Ed เองพูดถึงเรื่องการเฝ้าจอด้วยนะครับเขาบอกว่าการที่เรานั่งเฝ้าจอเนี่ยอยู่บนโต๊ะของเราเนี่ยนะมันก็เหมือนมีเครื่องปั่นสล็อตเนี่ยอยู่บนโต๊ะเราเหมือนกันนะครับเพราะเราจะจ้องมันทั้งวัน ซึ่งตัว Ed เองก็ใช้กราฟ time frame day เหมือนกันเนาะซึ่งเขาจะดูราคาตอนตลาดมันปิดเท่านั้นเอง เพื่อป้องกันแล้วก็การควบคุมสภาพจิตใจให้เราอยู่ในระบบในระเบียบวินัยของเรานั่นเองนะครับ อันที่สองทำไงให้ let profit run ได้ เขาบอกว่าเราก็ต้องเข้าใจภาพรวมของตลาดตอนนั้นด้วย อย่าไปโฟกัสแค่ตัว signal ที่มันบอก buy บอก sell เนาะแต่ให้มองเห็นว่าตลาดมันกำลังเล่าเรื่องอะไร เขาบอกทุกกราฟมันมีเรื่องราวของมันอยู่ การขยับของราคาของเงินไม่ว่าคู่ไหนก็แล้วแต่นะครับ มันมีที่มาของมันว่าพวกเนี้ยมันถูกผลักดันด้วยอะไร ซึ่ง story ที่มันกำลังจะบอกเนี่ยมันก็ถูกสร้างมาจากจุดสูงสุดต่ำสุดของตลาดนั่นแหละ เพื่อเราจะได้ดูว่าแนวโน้มตอนนั้นมันเป็นยังไงนั่นเอง หรือจะพูดง่ายๆก็คือเราดู Trend ให้เป็นนั่นแหละ และเมื่อเราดู Trend identify Trend เรียบร้อย สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเข้าไปอยู่ใน Trend Trend นั้น ไปอยู่ในทิศทางเดียวกับแรงส่งของตลาดที่มันกำลังจะส่งราคาไป และนั่นแหละ let profit run เราถึงจะทำได้ในสถานการณ์อย่างนั้นนะ อีกเทคนิคหนึ่งเลยที่จะทำให้ช่วย let profit run ได้ เขาบอกว่าปิดจอ <laughs> ก็คือไม่ไปมองมันเยอะ เขาบอกว่าเทรดเดอร์ทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยชอบจะมอง position ที่เปิดไว้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นเหตุผลว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยล้มเหลวในการทำกำไรอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะเมื่อไหร่เราจ้องเราก็เราก็จะเริ่มหาวิธีแทรกแซงมันแหละ ระบบของเราที่เคยวางไว้ก็จะเป๋ไปละ ยิ่งแทรกแซงมันมากเท่าไหร่ การที่จะปล่อยให้ let profit run ก็ยิ่งมีมากเท่านั้น เพราะเราจ้องจะปิดมันก่อน อุ้ย อันนี้แนวต้านแล้ว เอ้ย ไอ้นั้นสัญญาณกลับตัวละ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าปิดจอซะ ให้ตลาดมันมีเวลามีพื้นที่ของมันในการเคลื่อนตัวตามแนวโน้ม อย่าไปมองมันมาก การย่อตัวเล็กน้อย ที่มักจะส่งผลให้เราปิดออเดอร์ก่อนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอย่าไปสนใจมันปล่อยให้มันไปตามระบบของมันซะสำหรับข้อสองนะครับผมสรุปว่าตัดขาดทุนให้เร็วแล้วก็ let profit run นะใครใช้ time frame day ได้ มันก็จะเห็นภาพรวมได้ทำให้เราไม่รีบปิดออเดอร์เกินนะครับแล้วก็เข้าใจแนวโน้มของตลาดให้ดีว่ามันกำลังบอกอะไรเรา มันเป็น Trend ขาไหนนั่นเองเนาะ สุดท้ายอย่าไปเฝ้าจอ ปล่อยให้ตลาด ปล่อยให้ราคามันทำงานของมันไปนะครับ นี่คือกฎข้อที่สองของ Ed นะครับ มากฎการเทรดข้อที่สามของ Ed นะครับ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า keep bet small นะครับ ถ้าผมจะแปลเป็นไทยเขาบอกว่าใช้ความเสี่ยง risk per trade แต่ละครั้งเนี่ยให้มันน้อยๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เราควบคุมอารมณ์การเทรดของเราได้ดีมาก เพราะว่าถ้าเราเสี่ยงมากเกินไป เขาบอกไม่นานนะ ความกลัวหรือความโลภก็จะครอบงำเรา ตัวเอสเองเนี่ยใช้แนวทางเนี่ยในการจัดการความเสี่ยงเนาะ โดยตัว Risk per trade เนี่ยเขาใช้ น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการเทรดครั้งหนึ่ง ซึ่งจริงๆ อันนี้ก็ตรงกับของผมเลย เวลาเสียครั้งหนึ่ง หนึ่งในร้อยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเกิดอารมณ์เท่าไหร่ เพราะมันนิดเดียวเนี่ยเรายังเหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ manage จัดการนะครับ ใจเราไม่เสียขนาดนั้น ส่วนการจัดการพอร์ตของคุณเอสทำยังไง เขาบอกว่าทุนที่ใช้ในการเทรดเนี่ยต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาพคล่อง สภาพคล่องเนี่ยมันหมายถึงทรัพย์สินของเขาที่มีทั้งหมดที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วเนาะ พวกนี้มันหมายถึงอะไรบ้าง หนึ่ง เงินสดในบัญชีธนาคารของเรา สอง หุ้นหรือว่ากองทุนที่เราไปซื้อเอาไว้ พวกนี้มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เร็ว เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือสภาพคล่อง บางคนถามว่าอ้าวแล้วบ้านที่ดินอย่างเงี้ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องไหม ไม่เป็น เพราะว่าการซื้อขายมันไม่สามารถทำได้ทันทีเนาะ มันอาจจะต้องมีขั้นตอนเยอะในการหาผู้ซื้อผู้ขาย เพราะฉะนั้นเขาจะมองแค่ว่าเงินทุนที่เขามีเนี่ยคิดจากตัวสภาพคล่องแล้วคิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สมมติเรามีเงินทั้งหมดล้านหนึ่ง คุณเอสจะใช้เงินแค่ หนึ่งแสน เท่านั้นเองที่เอามาเทรดแล้วก็เก็งกำไร เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเงินมากกว่านี้แล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางการเงินโดยรวม อันนี้ทำให้เห็นว่าไม่ใช่เขามีเงินเท่าไหร่แล้วเขาเอามาเทรดทั้งก้อนเลยใช่ไหม เขาใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งตรงนี้ทำให้มันไม่กระทบกับอารมณ์เรามาก ตัวเอสเองเชื่อว่าความสำเร็จในการเทรดเนี่ยไม่ได้มาจากการทุ่มเงินทั้งหมดในครั้งเดียว แต่เป็นการจัดการความเสี่ยงและก็บริหารความเสี่ยง แล้วก็ใช้ระบบเทรดที่มีประสิทธิภาพนะครับสำหรับวิธีนี้มันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ อันดับแรกเขาบอกว่าลดผลกระทบเมื่อเราขาดทุนนะ การเสียไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ มันเป็นแค่หนึ่งในร้อยส่วนเท่านั้นเอง และเขาบอกว่าถึงแม้เราจะขาดทุนต่อเนื่อง สี่ห้า ไม้รวมเป็น สิบ ไม้ มันก็แค่ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง โอกาสที่เราจะพลิกสถานการณ์มันยังมีอยู่ เพราะว่าทุนของเราส่วนใหญ่มันยังเหลืออยู่ แล้วก็ไอการที่บอกว่ากำหนดไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาพคล่องเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการป้องกันไม่ให้เราทุ่มสุดตัวขายบ้านขายรถนำมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ และอีกอย่างก็คือมัน สามารถกันเงินในส่วนที่จำเป็นเอาไว้ได้ ไม่เอามาเทรดมั่วซั่ว และคุณเอสยังบอกอีกว่าการเทรดเนี่ยไม่ควรใช้เงินที่จำเป็นในการเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ พวกค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร พวกเนี้ยไม่ควรเอามาเกี่ยวข้องกันเลย เพราะการที่เราเอาเงินที่จำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีวิตมาเทรดเนี่ยมันทำให้เกิดสภาวะ scare money เขาเรียกมันว่าเงินกลัว ซึ่งตรงนี้มันทำให้นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดนั่นเอง ทีนี้เขาพูดถึงเรื่องความเสี่ยงด้วย แล้วความเสี่ยงแค่ไหนล่ะถึงจะพอดีเนาะ ที่ผมเขียนไว้ว่าเป็นระดับความเสี่ยงที่สมดุล คุณเอสบอกว่าให้เราเสี่ยงเท่าที่เราพร้อมจะเสียได้ หมายความว่าเงินก้อนเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราเสียได้เนี่ยเราก็ยังอยู่ได้ แต่ว่าเงินก้อนเนี่ยก็ต้องให้มากพอถ้าชนะแล้วจะมีความหมายกับเราด้วย เขาเลยใช้คำว่าใช้ความเสี่ยงที่สมดุลก็คือ ไม่เสี่ยงมากเกินไป แล้วก็ไม่เสี่ยงน้อยเกินไป เพราะถ้าเสี่ยงมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราเสียกำลังใจ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะทำให้พอร์ตหรือบัญชีเราพังไปเลยใช่ไหม แต่ว่าการเสี่ยงน้อยเกินไป ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ค่อยคุ้มค่ากับการรอคอยเลยเนาะ ไม่คุ้มค่ากับการเทรดเลย ซึ่งพอถึงตรงนั้นเขาก็บอกว่ามันจะพาเราไปสู่การเทรดมากเกินไปนะครับ พยายามหาจุดเทรดให้บ่อย หาจุดเทรดให้มาก เพราะเราใช้เงินก้อนเล็ก เพราะเราอยากได้เงินที่มันเยอะกว่านี้นะครับ เราก็พยายามจะไปหาจังหวะการเทรดมากเกินไป เพราะฉะนั้น risk per trade ที่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมากเกินไปหรือน้อยเกินไป เหมือนที่เราเคยคุยกันเนาะ เอาให้แบบเราเสียดายนิดๆอะระดับความเสียดายนิดๆของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เราต้องหาจุดที่มันสมดุลให้ได้ นี่ก็เป็นกฎข้อที่สามของคุณเอสนะครับ กฎข้อที่สี่ของคุณเอสนะครับ เขียนไว้ว่าทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรทั้งนั้น ที่เขาพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันคือหัวใจสำคัญของการจะเทรดให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง กฎที่เขาพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎที่ใช้สำหรับกำหนดความเสี่ยง หรือว่ากฎที่เราต้องปฏิบัติตัวยังไงเวลาที่เราขาดทุนติดต่อกันที่เราออกแบบไว้เนาะ เขาบอกว่าถ้าออกแบบแล้วก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และถ้าถามว่าทำไมเราต้องมาเคารพกฎการเทรดอะไรพวกนี้ด้วย เขาบอกว่าเพราะโลกของการเทรดเนี่ยมันไม่มีขอบเขต ไม่มีข้อจำกัด ถ้าเราพูดถึงการขับรถเราต้องเคารพกฎจราจรใช่ไหม หรือเราทำงานทำงานประจำเนี่ย เวลาเข้างานเวลาออกงาน หรือเวลาที่เรา มี due date ในการส่งงานเนี่ย มันก็มีข้อกำหนดทั้งของหัวหน้า แล้วก็ทั้งของบริษัทใช่ไหมครับ แต่ว่าในโลกของการเทรดเนี่ย มันไม่มีใครมาบอกว่าเราต้องทำตามกฎนี้กฎนี้นะ เราต้องใช้ความเสี่ยงเท่าไหร่ risk per trade ไม่ควรเกินหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจจะ buy จะ sell ไม่มีใครมากำหนดให้เรา buy หรือให้เรา sell ทุกการตัดสินใจมันอยู่ที่เราทั้งหมด แสดงว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนตัวมากๆเลย ถ้าเราไม่มีกฎก็เท่ากับว่าเราไม่มีตัวควบคุมอะไรเลย นึกถึงรถเขาให้สัญญาณจราจรเพื่อให้เราหยุดเพื่อให้เราไปป้องกันเราจากอันตรายหรืออุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเนาะ แต่ในการเทรดเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งจุดนี้เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเราขับรถผ่านสี่แยกโดยไม่มีไฟแดงไม่มีอะไรเลย ซึ่งโอกาสที่จะเกิดความเสียหายมันสูงมากๆ เพราะฉะนั้นกฎนี่แหละมันเลยเป็นตัวสำคัญที่เราต้องมี เพราะไม่มีใครบังคับให้เรามีมีได้นอกจากตัวเราเองเนาะ อันนี้ยกเว้นกองทุนนะ กองทุนเพื่อนๆจะไปเทรดก็ต้องเคารพกฎเขา เขามีกฎให้ แต่ว่าเทรดพอส่วนตัวเนี่ยมันไม่มีกฎอะไร เพราะฉะนั้นมันเลยมีความสำคัญ เพราะมันมีบทบาทในการเป็นตัวช่วยเราให้เราทำตามวินัยเพื่อป้องกันอันตรายทั้งหลายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งกฎเนี่ยเราก็สามารถออกแบบได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกฎการเทรด กฎเกี่ยวกับสภาพจิตใจ เราสร้างกฎเพื่อหวังผลพวกนั้นได้ ทั้งหมดก็เพื่อควบคุมของเราเองนี่แหละ เพื่อให้มีแนวทางการเทรดที่มันชัดเจนเนาะ ไม่หลุดจากแผน แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกอย่าตั้งคำถามกับกฎนะ เมื่อกฎของเราถูกกำหนดแล้วใน back test หรือ forward test อะไรก็แล้วแต่ พอไปเทรดจริงๆ ให้ยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อแม้ และเขาทิ้งท้ายไว้ว่าเราอยากได้อิสระใช่ไหม เราอยากได้ freedom แต่ ความอิสระเนี่ยมันมาพร้อมกับวินัย โลกการเทรดเนี่ยเป็นอะไรที่อิสระมาก แต่ถ้าขาดกรอบขาดขอบเขตที่เรากำหนดที่ชัดเจนเนี่ยบางทีเราก็อาจจะหลงทางได้เนาะ และที่สำคัญก็มันทำให้เราเสี่ยงต่อการขาดทุนเยอะๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวกฎนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรายืนหยัดในตลาดได้ในระยะยาวนั่นเอง มาที่ข้อห้านะครับ ข้อสุดท้ายอาจฟังดูแปลกๆหน่อย แต่เขาบอกว่าเราควรรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะแหกกฎ เมื่อกี้เราเพิ่งจะพูดถึงเรื่องความสำคัญของการทำตามกฎโดยไม่มีข้อสงสัยใช่ไหมฮะ แต่การแหกกฎบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่ากลับเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเทรดอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณเอสพูดว่าอะไร เขาบอกว่าบางครั้งตัวเขาเองเนี่ยเทรดตามระบบตามกลไกที่ออกแบบไว้ทั้งหมดเลยนะ บางครั้งเขาก็ตัดสินใจขัดกับ signal จากความรู้สึกของเขา แล้วบางครั้งเขาก็หยุดเทรดไปเลย ทั้งๆที่มีสัญญาณมาบอกแล้ว เหตุผลที่เขาพูดอย่างนี้เขาอธิบายความว่าหากตัวเขาเองเนี่ยไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยมีอิสระในการตัดสินใจนอกกรอบบ้างนะ สุดท้ายบางครั้งอาจจะนำไปสู่การระเบิดได้ ซึ่งการระเบิดเนี่ยอันตรายมากเลย มันก็พร้อมที่จะทำให้เราเนี่ยล้างพอร์ตได้ภายในไม้เดียว ซึ่งก็บอกว่าการปลดปล่อยด้วยการให้อิสระกับตัวเองบ้างเนี่ยมันจะช่วยสร้างสมดุลในการเทรดให้เขาอยู่ในตลาดเนี่ยได้ยาวนานแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น แต่ว่าไอการที่แหกกฎของเขาเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง คุณเอสพูดถึงสัญชาตญาณ แต่เขาบอกว่าการจะได้มาซึ่งสัญชาตญาณเนี่ยมันไม่ได้มาโดยง่ายๆ ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะ แต่มันเกิดจากการสะสมประสบการณ์หลายๆชั่วโมงผ่านหน้าจอที่เขาใช้เทรดเนี่ยเนาะ ซึ่งทักษะที่เขาได้มาเนี่ยมันช่วยทำให้เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเชื่อระบบ และเมื่อไหร่ควรหยุดรอดูสถานการณ์ แต่การปล่อยสัญชาตญาณไม่ใช่ว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องเข้าแล้ว signal ยังไม่เกิดแล้วเทรดไปเลย แต่เขาบอกว่าใช้สัญชาตญาณในการหยุด หยุดระบบหยุดเทรดต่างหาก ตอนแรกอ่านมาเราก็นึกว่าแหมใช้ sense เทรดเลยเหรอ จริงๆแล้วเขาใช้ sense ในการเลือกที่จะหยุดระบบเอาไว้ชั่วคราว เขาบอกว่าเขาจะหยุดเทรดทั้งหมดเลย เมื่อรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่อันนี้เขาอาจจะอธิบายไม่ได้เนาะ แต่สัญชาตญาณที่มันเกิดขึ้นคือสัญชาตญาณในการปกป้องเงินทุนของเรา ด้วยการเลือกที่จะหยุดเทรดนะฮะ ไม่ใช่แบบที่เราคิดนะ ว่าจะเทรดเมื่อไหร่ก็ได้ตามสัญชาตญาณ ไม่ใช่ เป็นการใช้สัญชาตญาณในการหยุดเทรด หยุดระบบเอาไว้ เมื่อเจอเหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่าบางอย่างมันผิดปกติแล้วแหละ สถานการณ์นี้ระบบของเราไม่น่า work เขาจะหยุดทันที ซึ่งเขาบอกว่ากว่าจะได้ตัวนี้มาผ่านประสบการณ์พวกนี้มาค่อนข้างเยอะ แล้วการที่เขาไม่หยุดเนี่ยเขาเห็นผลมาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเมื่อเกิดความรู้สึกแบบนี้อีกทีไรเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญมันเทียบเท่ากับระบบการเทรดเลย หรือจริงๆถ้าจะพูดไปเนี่ยเขาอาจจะมีเขียนกฎอีกข้อหนึ่งในการเทรดไว้ว่าเมื่อเจอเหตุการณ์ผิดปกติทำให้เขารู้สึกว่าระบบมันไม่ปลอดภัยในการเทรดสถานการณ์นี้เขาควรหยุด ซึ่งจะอธิบายแบบนั้นก็สามารถทำได้ โดยเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกแบบนี้เขาก็จะหยุดแล้วก็ออกจากตลาดทันทีเลย นี่คือการแหกกฎของเขาก็คือไม่ทำตาม signal แต่ไม่ใช่ไปเทรดมั่วนะสำหรับ Key Point นะครับผมสรุปได้มา สาม เรื่องอันแรกก็คือ Win Rate เนี่ยไม่สำคัญเท่า Risk Reward เทรดเดอร์ประสบการณ์สูงมืออาชีพทั้งหลาย Risk Reward มหาศาลเหลือเกิน แบบที่คุณเอ็ดบอก อันที่ สอง การเทรดต้องอ้างอิงกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าโลกการเทรดมันไม่มีข้อจำกัดสำหรับเราเลย การที่ไม่มีกฎมันก็หมายความว่าเราก็อาจจะไม่มีทิศทางก็ได้ เพราะฉะนั้นการกำหนดกฎการเทรดให้ตัวเองแล้วทำตาม มันก็ควบคุม direction ว่ามันจะไปในทางที่เราต้องการแน่นอนสำหรับข้อที่สามเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องการออกแบบกฎให้ปฏิบัติตามได้นานเนาะเราจะเทรดตามกฎได้นานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกฎที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันเข้ากับตัวเราหรือเปล่า สไตล์ของเราเป็นยังไงเหมือนที่เคยแนะนำเพื่อนๆในไลฟ์ต้นๆเลยเนาะหาสไตล์การเทรดของเราให้เจอก่อนที่จะพัฒนาระบบ เพราะว่าถ้ากฎนั้นมันเข้ากับตัวเรา เราก็จะอยู่กับมันได้นานนะครับ อันนี้เป็นสรุปที่ได้จากคุณ Ed Seykota เพื่อนๆได้อะไรบ้าง มีความเห็นยังไง ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามในวันนี้นะครับ แม้เสียงจะบูบีก็ยังทนฟังกันอยู่เนาะ ก่อนจะจบคลิปไปกดไลค์กดแชร์ให้คนละทีก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
TAT ร่วมกับ IC Market Global จัดกิจกรรมร่วมสนุกฉลองที่ช่องเราครบ สองหมื่น Subscriber ลุ้นรางวัลโบนัส ห้าสิบ เหรียญจำนวน ยี่สิบ รางวัล รางวัลพิเศษเป็น Crypto หนึ่งร้อย เหรียญจำนวน สาม รางวัลจากทางช่องนะครับ โดยกติการ่วมสนุกง่ายๆนะครับ อันดับแรกกดไลค์กดติดตาม TAT ทาง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ตัว YouTube สอง มีบัญชี IC Market นะครับ ลูกค้าเดิมก็สามารถใช้บัญชีเดิมได้นะ สำหรับใครยังไม่มีสามารถสมัครใหม่จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ระหว่างพฤศจิกาจนถึงธันวานี้ จากนั้นก็เข้าไปเทรดขอแค่ ห้า ไม้พอไม้หนึ่งถือแค่ ห้า นาที เพื่อนๆจะเทรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ให้มันครบ ห้า ไม้อย่างนี้ก็ได้ แค่ฝากแล้วก็เทรดในช่วงที่กำหนดเท่านั้นเอง จากนั้นกรอกข้อมูลใน Google Form ในลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็รอประกาศผลผู้โชคดีเดือนมกรานี้ได้เลย มาร่วมสนุกกันนะครับ